สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ห้า ข้อดีของ Lazada Bonus นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ สี่ ข้อดีของ LazCoin นะครับ สอง ฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มยอดเข้าชมและเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจซื้อของลูกค้านะครับ มันทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงนะครับ เราจะได้เข้าใจอย่างที่หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงจะมียอดนะครับ หรือว่าทำไมถึงจะมียอดเข้าชมนะครับ สองฟีเจอร์นี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับร้านค้าเราก็ได้ ผมไม่ได้บอกว่าผมมาสอนวันนี้ทั้งสองฟีเจอร์จะเหมาะกับทุกร้านไม่ใช่นะ ไม่ใช่ แต่ให้ลองดูว่ามีอะไรที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ แล้วมันเหมาะกับสินค้าหรือร้านค้าของเรานะครับ เดี๋ยวลองดูก็แล้วกันนะฮะ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ Lazada Bonus นะครับ ไปที่ Lazada Bonus ก่อนนะครับ ตัว Lazada Bonus เองเนี่ยนะครับ จะเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในแคมเปญนะครับ คือการเข้าร่วมแคมเปญของ Lazada นะครับ จะอยู่ในฟีเจอร์ที่เข้าร่วมแคมเปญของ Lazada ในระดับ A บวกและ Mega Campaign นะครับ A บวกมีอะไรบ้าง A บวกก็จะมี Payday นะครับ แปด เดือน แปด เก้า เดือนก็คือแคมเปญที่เป็นประจำเดือนนะครับ ที่เป็นเลขคู่นะครับเป็นเลขคู่ประจำเดือน แล้วก็แคมเปญระดับ Mega Campaign นะครับ ซึ่งตัว Lazada Bonus เองเนี่ย สิ่งที่เขาทำก็คือว่าทาง Lazada เนี่ยจะคัดเลือกนะครับ สินค้านะครับ อ่ะผมให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับทาง Lazada เนี่ยจะให้ร้านค้าเนี่ยส่งสินค้าเข้าร่วม Lazada Bonus โดยสินค้าที่เข้าร่วมนะครับ จะต้องเป็นสินค้าที่มียอดเข้าชม มีความต้องการนะครับ ลูกค้าเป็นที่ต้องการอยู่แล้ว เขาจะทำการคัดเลือกสินค้าเหล่านี้เนี่ยมาให้ให้ร้านค้าเนี่ยลดราคาไปประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราตัดสินใจเข้าร่วม เราก็แค่กดสินค้าเข้าร่วมเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำยังไงครับ นี่ครับในตัวของ Lazada Bonus เนี่ยเขาก็จะบอกว่าในแต่ละแคมเปญใหญ่ๆนะครับ ในแต่ละแคมเปญใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีการให้ส่วนลดกับลูกค้าแบบไหนนะครับ เช่นซื้อทุก ห้าร้อย บาท ลด สี่สิบ บาท อ่ะสมมุตินะ บางแคมเปญก็จะเป็นซื้อทุก สองร้อย บาท ลด สิบ บาท ซึ่งแต่ละแคมเปญก็จะทำหน้าที่หรือให้ส่วนลดไม่เท่ากันนะครับ คราวนี้สมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราต้องการกดเข้าร่วม อ่ะสมมติผมกดเข้าร่วมไปแล้ว การทำหน้าที่ของตัว Lazada Bonus ครับ นั่นก็คือ ในฝั่งของลูกค้านะครับเขาจะให้ลูกค้าที่เข้ามาในแอปของ Lazada ทุกๆวันเนี่ยเก็บโบนัสไว้ใน Account ของลูกค้านะครับแล้วหลังจากที่ลูกค้าเก็บโบนัสไว้สะสมไว้เนี่ยนะครับเมื่อวันที่แคมเปญเริ่มลูกค้าจะมีสิทธิ์ซื้อสินค้าที่ขึ้นป้ายคำว่าโบนัสอยู่นะครับขึ้นป้ายแบบไหนขึ้นป้ายแบบนี้อ่าอันนี้อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเนี่ยครับให้เก็บโบนัสเวลาเข้ามาเขามีการเก็บโบนัสแล้วตัวโบนัสเนี่ยเขาก็จะไปทำแบนเนอร์โปรโมทเลยว่า โบนัสหลายต่อ นะครับอยู่ในส่วนที่ Lazada นะครับแนะนำว่าลูกค้าเนี่ยเก็บหกต่อนะครับ Lazada Bonus เป็นหนึ่งในนั้นนะครับมีอะไรบ้างอ่านะครับก็ส่วนลดในแคมเปญอยู่แล้วโบนัสส่วนลด Lazada ส่งฟรีส่วนลดร้านค้านะครับแล้วก็ส่วนลดจาก partner พวกบัตรเครดิตต่างๆอันนี้คือลดสูงสุดหกต่อแล้ว Lazada Bonus เนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายคือมันลดได้ทันทีนะครับลูกค้าก็จะมีการเก็บโบนัสอันนี้ไว้ใน Account แล้วตัว Lazada เองเนี่ยก็จะทำการแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนทางไหนแจ้งเตือนผ่านทาง Account ของ Lazada แจ้งเตือนผ่านนะครับหน้าแอปเลยหรือหน้าเว็บเลยว่าเอ้ยคุณมีโบนัสอยู่นะเออคุณต้องเข้ามาซื้อนะนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ซื้อเนี่ยสิทธิ์คุณจะหายไปนะครับแล้วพอลูกค้าเข้ามานะครับลูกค้ากดไปที่โบนัสปั๊บอ่านะครับก็จะมีสินค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเนาะอันนี้ในส่วนของลูกค้านะครับ ก็จะมีสินค้าที่ลูกค้าเนี่ยกำลังต้องการ ดูให้ดีนะครับเขากำลังต้องการหรือเขาสนใจขึ้นมาครับพร้อมเขียนไปเลยว่าโบนัสลดทุกสามสิบบาท นะครับเมื่อซื้อสามร้อยบาทอย่างเงี้ยครับ อ่าหรือจะเป็นโบนัสลดทุกสี่สิบบาทนะครับแล้ว ซื้อแค่ห้าร้อยบาทก็ลดแล้วนะครับคราวนี้หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วไอ้ส่วนที่ลดเนี่ย ใครเป็นคนออก ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตัวส่วนของ Lazada Bonus เนี่ยจะเป็นการแบ่งกันครับระหว่าง Lazada แล้วก็ร้านค้าครึ่งครึ่ง นะครับซึ่งดีมาก ดีมากๆตรงที่ลูกค้าใช้ได้เลยแล้วร้านค้าไม่ต้องออกเต็ม นะครับร้านค้าสมมุติอย่างตรงนี้เนี่ยโบนัสสามสิบเนี่ย ร้านค้าออกสิบห้า Lazada ออกอีกสิบห้าบาท ดีไหมดี ครับดีแน่นอนนะครับแต่เราต้องลดมาก่อนสินค้าเราต้องเป็นที่ต้องการสินค้าแล้วเราต้องเป็นที่มีทัฟเป็นสินค้าที่มียอดขายมี traffic ดีในระดับหนึ่งในรอบสามสิบวันที่ผ่านมาก็จะถูกเลือกเข้าส่วนของ Lazada Bonus นะครับก็จะมีป้ายแบบนี้ขึ้นให้อยู่นะครับซึ่งลูกค้าสามารถเข้ามาแล้วใช้งานแล้วซื้อได้เลย นะครับนี่คือ Lazada Bonus นะครับอ่ะนะครับคราวนี้เนี่ยก่อนจะพาไปดูหน้างานจริงนะครับผมขออนุญาตเปิดตรงนี้ก่อนก็คือตัวโบนัสนะครับ ถึงแม้เราจะเข้าร่วมแคมเปญแล้วออกอย่างละครึ่งเนี่ย ตัวโบนัสเองยังสามารถใช้ร่วมกับฟีเจอร์อื่นของ Lazada ได้ นะครับฟีเจอร์อะไรบ้างก็จะเป็นคูปองส่งฟรี นะครับส่วนลดของ Lazada ส่วนลดจากร้านค้านะครับหรือว่าส่วนลดจาก partner ก็สามารถ mix ใช้รวมกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นส่วนลดมาจากร้านค้าเนี่ยนะครับพวกส่งฟรีนะครับหรือคูปองที่ร้านค้าเองเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีนะครับว่าเฮ้ยหลังจากที่ลูกค้าใช้โบนัสไปแล้ว เขา นะครับจะใช้ส่วนลดร้านค้าเพิ่มเติมเนี่ย เราสามารถลดได้ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องมาคำนวณด้วยนะครับอันนี้ต้องฝากทุกคนด้วยนะอย่าลืมคำนวณค่าใช้จ่ายของตัวเองด้วยของร้านตัวเองด้วยนะครับอ่ะต่อมาต่อมานะครับต่อมาผมขออนุญาตพาไปดูของจริงกันกันละกันนะครับอ่ะแต่ว่าก่อนจะพาไปเนี่ย ผมบอกห้าข้อดีก่อน นะครับสรุปกันง่ายๆเลยครับตัว Lazada Bonus ช่วยเพิ่มการมองเห็นในช่วงแคมเปญด้วยเครื่องหมายโบนัสที่อยู่ที่รายการสินค้า นะครับและในช่วงแคมเปญระดับ A บวกและ Mega แคมเปญเนี่ยอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ดึง traffic ให้กับร้านแล้วก็ว่าให้ร้านค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างยอดขายได้ นะครับ Lazada ออกส่วนลดให้ครึ่งหนึ่งหากเกิดคำสั่งซื้อนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมในการเข้าร่วมนะครับนี่คือข้อดี นะครับร้านค้ายังสามารถออกโบนัสทั้งหมดนะครับเช่น บางตัวเนี่ยไม่ได้ถูกดึงเข้าร่วมแต่ร้านสามารถออกเองได้ นะครับเต็มสามสิบบาทเลยอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ